SanMinifarm สวัสดีครับ ห่างหายไปโดนครับนะ ก็มาโซนนาล่ะครับ นาปังนะครับ แปลงเลี้ยงฉุกเฉินครับนะ ช่วงนี้ก็ติดภารกิจเลยงานศพนะครับนะ ก็จะปล่อยสายแล้วก็เอามาพักครับ คนก็เรี่ยวแรงบ่มีครับนะ เช้าไปหาเห็ดก็คืออยู่ครับนะ เห็ดขมยูคากำลังออกครับ ก็ได้เป็นตาอยู่ครับนะ แล้วดอกจูมคนกันหลายเพราะคนครับเนาะ เป็นธุรกิจแล้วครับ หาไปขายแล้วมั้งครับนะ มาหาหลายครับนะ SanMinifarm ก็เลยเมื่อยๆ เนี่ย ก็เลยว่ามาโซนนา ก็เลยถ่ายทางลงอยู่ไกลๆ ครับ ถนนหลักไปเลย ถนนท่าทรายไปนี่ครับ ส่วนโชคทวีก็เริ่มจะมาถ่ายเหลวอีกแล้วครับนะ มื้อแรกครับในมื้อนี้ <laughs> เข้าป่า <laughs> ย่านครับ ถ่ายเหลวอีกแล้วครับ มันก็เป็นพยาธิหรือเปล่าครับนะ หรือว่าท่านใดที่พอมีความรู้ว่าเป็นพยาธิ ถ่ายฉีดยาถ่ายพยาธิ ได้ยินเคยเห็นในแวบๆ ครับนะ นี่ก็ต้องไปศึกษาอีกจักหน่อยครับนะ ส่วนตัวอื่นก็ถ่ายกันหมดแล้ว ก็เหลือแต่โชคทวีครับเนาะ เป็นงัวน้อยว่าผ่านแม่ก็เลยบ่ทันได้ถ่ายครับเนาะ บ่ทันได้อายุหลายครับ ตอนนี้ก็สิบ่พอสูสีถ่ายพยาธิแล้วครับเนาะ ก็สิพอได้อยู่ครับเนาะ เฮ้ย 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 ทางลงนี่อันตรายครับ ตอนนี้มีเขาครับ เฮ้ย ไปดิ เฮ้ย มีเขาต้องไล่ให้หลุดพ้นครับ เฮ้ย พู้นเขาอยู่ข้างหน้า เฮ้ย เพิ่นก็จะมักมากินแว กินรอกันแล้วก็ตามกันลงครับนะ ลงไปแปลงเขาพุ้นละ ลีลาครับ งัวครับ เฮ้ย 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 ไปเห็นเขียวๆ ครับ ด้านล่างครับนะ ของเขาไม่ถ้วยครับนะ บ่ย่านน้ำเลยครับนะ ยังหว่านอีกเสยครับนะ แปลงนี้มีน้ำครับ เพิ่นก็บ่ได้หว่านนะครับ เพิ่นมาหว่านใหม่ครับนะ แต่แปลงทางหน้านี่เกี่ยวไปแล้วครับนะ แปลงต่อจากแปลงนี้ไป เกี่ยวไปแล้ว เฮ้ย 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 ข้อดีคือยังสูงฟังสั้นอยู่ครับ ไป เฮ้ย ต้องตีครับ กินกินอยู่ดีๆ ตามกันลงครับนะ ไปตกยำเขาเพิ่น อันนี้ลงเทื่อนึงก็ยามครับนะ ก็เลยบ่อยากให้ลงครับนะ จำเป็นก็ต้องตีไล่ไปให้สุดก่อนนะครับนะ นี่ก็นามันทำให้ตึงครับนะ เพิ่นปีนี้เพิ่นบ่หว่านครับ ก็ถือว่าโชคดี ถ้าหว่านทั้งสองข้างนี่ปวดหัวอยู่ครับ ไป ไป เฮ้ย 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 อันตรายครับ ตอนกินบ่เป็นหยังครับนะ ตอนกินบ่เป็นหยัง แต่กินไปกินมา มันกัน เฮ้ย นั่น เฮ้ย เฮ้ย น้ำก็ไหลลงกินแล้วครับ โตลง โตบ่ลงครับ แต่อยู่ในนาปังนี่ก็ นี่ครับ นาปังนี่บืดน้ำนะครับ อู้ เข้าถอกแล้วครับ <laughs> ออกรวงแล้วโซนหนึ่งครับ ออกรวงไปแล้วครับหนึ่งโซน เมื่อวานก่อนครับ อันนี้เพิ่นหว่านสามครับ แสดงว่าทันน้ำอยู่เด้อครับนี่ ถ้าออกรวงนี่ก็ได้เกี่ยวครับเนาะ ทันน้ำอยู่ครับ เพราะว่าปีนี้ฝนน้อยครับ ก็เลยทันน้ำ ฝนแทบจะบ่แม่นฝนครับ เอลนีโญหรอบ่ เอลนีโญฝนน้อยฝนหลายนี่ เฮ้ย แทบจะบ่แม่นฝน เพราะว่าตกมาแค่หญ้าเกิดครับ เฮ้ย เฮ้ย ต้นนี้อันตรายครับ ไม้ยูคาน้อยครับ แล้วก็มีหญ้าอยู่โซนนี้บ่อนเดียวครับ ยังพอไหลไปได้ เอ้ย ข้างหน้าก็คือกันครับ ข้าวคือกันครับ แต่ว่าข้าวเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ทุกปีครับ จักเอาบ่เอา เขาบ่เห็นเกี่ยวจักปีหรอกครับนะ หว่าน แล้วก็บ่สูบน้ำใส่ครับนะ สูบใส่ก็บ่ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นครับนะ แปลงนี้ครับ เจ้าเดียวกันกับหญ้านี่ เจ้าเดียวกันกับไม้ยูคานี่ครับนะ เฮ้ย เฮ้ย บ่ใส่หยังครับ บัดนี้ก็บ่เอาครับ ก็อยู่จั่งซี้แหละครับ แล้วก็แล้วไป แต่ละปีครับ บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังครับนะ ถ้าเพิ่นสิเอาเพิ่นก็หว่านปุ๋ยหว่านฝุ่นดีๆ ก็ได้ครับนะ เพิ่นก็หว่านจั่งซี้ทุกปีของเพิ่น แล้วก็บ่เกี่ยวเอาครับ แต่ว่าก็เห็นมาสูบน้ำอยู่นะครับนะ เฮ้ย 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 นั่น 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 อู้ นี่ก็ยามครับ บ่ได้ครับ ต้องลง มันแผ่วไว้อยู่ ลงไป นี่ครับ มันเป็นต้องไล่แล่นอีกแล้วครับ หัวเฮาสิอยู่ดีบ่ครับ เทศกาลเห็ดเฮาก็มาอีกแล้วครับนะ หัวเฮาจะอยู่ดีบ่ ฟ้าวไปเบิ่งครับ เฮ้ย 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 ไหนลงอีก เฮ้ย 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 เขียวก็ไปตะลงครับ ลูกเขา ลงไปก็ มันแผ่วไม้เพิ่นครับ ลงไปก็ไปตำไม้เพิ่นอีกครับ ไม้กำลังลิง่ายครับ ไม้จั่งซี้ ยากอีกครับ อ่ะ ถือว่ามื้อนี้ปลอดภัยครับมื้อนี้ อีกจักหน่อยครับนะ บ่ให้เพิ่นนั่นติดนิสัยครับ กินครับ ตีมัน เอ้ย เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย เว้ย รอบใหม่ครับรอบนี้ รอบละพุ่นละ ยังถือว่ามีไผลงไป เฮ้ย นี่ครับ รอบใหม่ยังถืออยู่สภาพดีอยู่ แต่ว่าหญ้ามันโดนตัดบ่ ทันได้ไปย่างเบิ่งครับ ถือว่าสภาพผ่านอยู่ครับนะ ไปเบิ่งหญ้าเลาะพู้นครับ เฮ้ย พี่กับน้องครับ ท่านได้ปงหลายครับนะ เขาก็ขึ้นแน่แล้วครับ พวกเขาเนี่ยหญ้าถูกตัดหรือเปล่าครับนะ เป็นครับ ฮ้อนครับ หญ้าหมูหัวบางห้าจักหน่อยครับเนาะ ต้องสำรวจครับตอนลง น้ำบ่ได้กินก็กินครับ เบิ่งสภาพก่อนว่าล้อมไว้เป็นจั่งใดแน่ครับ ห่างแน่ครับ เพราะเพิ่นย่ำแล้วก็ฝนตกมาโหงน้ำแห้งครับรอบนี้ เอ๊ะ เสียงปลาครับ ไปเบิ่งหญ้าก่อน ปลาก็สิ นี่ครับ มีคนเที่ยวครับนี่ ปองนี่ เบิ่งรู้เลยครับนะ ไม้คัดไว้ หายครับ คนผู้นี้ครับสิเที่ยวไป โอ้ เผ็ด ลูกเขาใหญ่แล้วครับนี่ เขากำลังงามเลย ปุ่น ฝั่งนี้กินครับ กินแล้วก็ย่ำครับ ลงใส่น้ำก็เลย นี่ครับ ฝั่งนี้อยู่ดีครับ งัวถือว่ายังอยู่ดีอยู่ หญ้าสูงหยังครับ ขวดเหล้าครับ ขวดครับนะ เก็บไปครับ เสียงคนหาเห็ดฮ้องกากๆ อยู่ครับ เช็คครับ เช็ค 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 เนี่ย มาเช็คก่อนครับ โดนบ่ อึบ อึบ รอดกันครับ เป็นจั่งใดครับ ไม้นี่มันจะเกิดบ่ครับ ต้น 3,000 ง่า 3,000 ตาครับนะ คือจั่งเป็นบ่คือครับนะ เอามาปักใส่น้ำว่าแต่สิเกิดบ่เกิดครับนี่ เซาเขียวแต่ก็บ่แน่ครับนะ หลักฮั้ว แต่ว่าต้นไม้ยูคานี่ แตกอยู่ครับ จักสิติดบ่ติดเด้อ ตัดมาเสียบ แตกเสย สองง่านี่ ถ้าติดก็ดีครับ เป็นหลักเป็นฮั้วเป็นฮาว นี่ครับ ให้เพิ่นกินครับ บ่อยากย่างไปลัดเลย เพิ่นครับ หญ้าก็ โอ้ย แมงพลูครับ แมงพลู ร่องรอยก็มันน่าจะมีนะครับนะ ร่องรอยเป็นฮอยยางๆ แน่อยู่ครับนี่ หญ้าถอนอยู่ แต่ว่าเป็นเก่าบ่ เพราะว่ามาเลี้ยงดูอยู่ครับเนาะ ช่วงนี้ SanMinifarm ก็มาเลี้ยงเองแน่อยู่ อู้ แม่อึ่งเผาเฮาลงพุ้น อยู่ไกลๆ พุ้น มาเบิ่งทางนี้ก่อนครับนะ ทางอันตรายเฮานี่ สำหรับ เอ้ย ท่อฝันเฮา นี่ครับ ฮั้วก็บ่ได้ล้อมดีแล้วครับนะ ครับ เพียดหน้าเพียดหลังเอาแน่ครับนะ มื้อนี้บ่ได้เอาอุปกรณ์มาเลยครับ มีดหยังบ่ได้เอามา เพราะว่าทรงว่าสภาพบ่ผ่านครับ เชือกนี่ เชือกนี่ เอาเชือกมามัด เอามาถิ่มไว้ลืมเลย สภาพเจ้าของบ่ผ่านครับ ก็เลยบ่เอาหยังมาครับนะ กะว่าจะมานั่งพักผ่อนครับมื้อนี้ นี่ครับ มาหาจุดเพิ่นครับ ต่อฝัน มาหาจุดที่เพิ่นจะไปครับ โอ้ นี่ เอ๊ะ มันแปลกๆ ครับ มันบ่ต่ำ มันมีไม้อีกอันหนึ่งนะครับนี่นะ รู้สึกว่า หรือว่าส่ำนี่ ไม้หายครับ ไม้หาย เดี๋ยวเปิดมา โอ้เลยครับ พญาลังครับนะ ไม้เพียดอยู่นี่อันหนึ่งไปไสครับ ไม้ฮาวใหญ่นะ ครับนี่ กินรอครับ เดี๋ยวจะต้องตีออกไปครับนะ รอบทอฝัน เอา คลิปนี้พอส่ำนี้ครับเนาะ สุขสบายดีกันทุกท่าน นำโดนพ้อกันเทื่อครับนะ ช่วงนี้ฝนตก ฝนฟ้าลง SanMinifarm ก็บ่ค่อยได้พกมาถ่ายนะครับนะ อันตรายก็เลยบ่อยากพกมา โดนๆ ก็จะมาพบปะกันคือเก่าครับนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่นะครับนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ